อย
สวัสดีครับผมแสนศักดิ์ครับหรือว่าเพชรบางแสนครับ
หรือชื่อใหม่ อ่า เปลี่ยนมาเป็นชื่อใหม่นะเพชรบางแสน
ครับ ครับ
ไฟแรกเลย
ครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
สามเกือบสามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่
สสมัย
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่แล้ว
ครับ
มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วบ้าง
พี่ๆในค่ายครับ
เพื่อนพี่เพื่อนใครอยู่กันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ครับ อายุยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
อยู่หกสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรวังเพชรวังหิน
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ยังเลยครับ
ยังไม่ได้ดูด้วย
ครับ
แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ต่อยเขา
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปตามเกมครับ
ตามสไตล์เราเหมือนเดิมแล้วมีอะไรค่อยแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ทีเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับ
ครับ สิงห์ดำครับ
ไปยังมาวันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนนหรือน็อก
ครับ ชนะคะแนนครับ
คะแนนเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เวทร้อยสามห้าครับ
ก็เวทวันนี้เนาะเมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักลด
ครับ จุดสามครับ
จุดสามผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
คุมมาสามเกือบ สี่โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
เราร้อยป่า
คนจังหวัด
เรียม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้จะทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับเป็นกำลังใจนะครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดี ขอบคุณครับโอเค
ครับ